สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาตามหาฆาตกรตัวจริงกันค่ะว่าใครฆ่าจันกันจากละครเรื่องหลงกลิ่นจันทน์นะคะ คลิปนี้นะคะไม่ได้เป็นการสปอยค่ะ แต่เราจะมาวิเคราะห์กันนะคะ กับคำถามที่สงสัยกันค่ะว่าใครเป็นคนฆ่าจันค่ะ และใครคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายนะคะ และฆาตกรดอกไม้จันทน์เป็นทางไทยจริงหรือไม่ เรามาวิเคราะห์กันค่ะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ตามลุ้นติดจอกันทีเดียวค่ะ ซึ่งเสนอเป็นตอนที่ 13 และ 14 ค่ะ โดยตอนที่ 13 เนี่ย เมื่อวันพุธที่ผ่านมาได้เรตติ้ง 4.7 ค่ะ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 5.4 ในวันพฤหัสเป็นตอนที่ 14 นะคะ เรียกได้ว่าลุ้นกันทุกฉากทุกตอนทีเดียวค่ะ ก็เหลืออีกเพียงแค่ 4 ตอนก็จะถึงบทสรุปของเนื้อเรื่องแล้วนะคะ เราก็มาช่วยสารวัตรว่านรักตามหากันดีกว่านะคะซึ่งคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะพูดตามเนื้อเรื่องที่ได้ชมที่ผ่านมากับที่ควรจะเป็นเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นการสปอยหรือเรื่องย่อนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะแม่อ้อยต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ตอนที่ผู้กำกับถูกจับนะคะ แล้วยอมรับว่าตนเองเนี่ยเป็นฆาตกรดอกไม้จันทร์จากนั้นนะคะ ผู้กำกับก็อยากจะคุยกับทางไทย ส่วนทางไทยนะคะ ก็มาหาผู้กำกับที่ห้องขังนะคะ แล้วบอกว่าทำไมอาทำแบบนี้น่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยค่ะ ก็คิดว่าผู้กำกับเนี่ยยอมรับผิดเพื่อปกป้องทางไทยมากกว่านะคะ แล้วก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆค่ะว่าผลออกมาคือทางไทยเป็นฆาตกรดอกไม้จันทน์เพราะแผนของว่านรักเนี่ยที่ต้องการจะใช้คมเป็นเครื่องมือเพื่อหลอกฆาตกรดอกไม้จันทน์นะคะ โดยการให้ข่าวว่าคมเนี่ยเป็นคนฆ่าจันทร์เพื่อให้ฆาตกรตัวจริงทำงานนะคะ เพราะว่านรักไม่เชื่อค่ะว่าผู้กำกับเป็นฆาตกรดอกไม้จันทน์นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นจริงอย่างที่ว่านรักคิดนะคะ ก็คือฆาตกรดอกไม้จันทน์ไปที่บ้านคมเพื่อที่จะทำร้าย แต่กลับถูกทำร้ายเสียเองนะคะ ซึ่งปรากฏออกมานะคะว่าเป็นทางไทยค่ะ เพราะทางไทยเนี่ยทำไปเพราะความรักจันมากเลย และก็ต้องการแก้แค้นกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของสิริญญานั่นเองค่ะ แต่จากความรู้สึกของแม่อ้อยนะคะ แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดต่างก็อย่าดราม่าแล้วกันนะคะ ก็คือบางครั้งเนี่ยก็คิดว่าทางไทยคือฆาตกรดอกไม้จันทน์ตั้งแต่ต้นนะคะ เพราะว่ามีเหตุจูงใจหลายๆอย่างที่น่าจะเป็นเรื่องของการแก้แค้นต่างๆ และอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าใช่ทางไทยจริงหรือว่าเราจะโดนแกงไหม เพราะบางครั้งนะคะ ก็ยังไม่อยากไว้ใจค่ายปรากฏการณ์ดีที่ชอบทำเซอร์ไพรส์ตอนจบนะคะ เพราะจากคดีเท่าที่ผ่านมานะคะ เช่นนายผาดที่ถูกเรียกรถแล้วขึ้นไปนั่งหน้าคู่กับนายผาดแล้วก็ฉีดยาใส่ในแก้วเบียร์นะคะ สุดท้ายนายผาดก็ท้องเสียลงจากรถแล้วก็ถูกฆ่าตายค่ะ ส่วนเสี่ยจิวค่ะ ก็ใช้เข็มฉีดยาแทงเข้าที่ต้นคอแล้วก็ถูกฆาตกรรมตายนะคะ หรือแม้แต่หมอชาติค่ะ ที่มีการซ้อนแผนนะคะ ให้มีการฆ่ากันเองค่ะ ส่วนบ้านนายกทวีค่ะ ก็ใช้แก๊สระเบิดนะคะทำให้นายกทวีตายนะคะ และส่วนของเวรุลีเหมือนกันค่ะ ก็เข้าไปใช้เข็มฉีดยาฉีดสารพิษเข้าไปที่สายน้ำเกลือค่ะ และสามารถเข้าไปอย่างไม่มีใครสงสัยนะคะ ก็คือมีความรู้สึกนะคะว่าฆาตกรดอกไม้จันทน์น่าจะรู้เท่าทันคนอื่นนะคะ ไม่น่าจะเสียเปรียบอะไรง่ายๆ แต่พอมาเคสของนายคมค่ะทำไมมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฉลยมาเป็นทางไทยดูง่ายมากๆนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวจริงๆนะคะ ก็คือคิดว่าทำไมง่ายจัง และดูจากคดีต่างๆที่ผ่านมานะคะ ก็คือฆาตกรดอกไม้จันทน์เนี่ยจะดูเก่งแข็งแรงกว่า แล้วก็มีชั้นเชิงกว่า แต่ครั้งนี้นะคะดูตรงกันข้ามกับเท่าที่ผ่านมานะคะ แต่ในความรู้สึกนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์คนดูหรือเปล่านะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่นี่ก็คือเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่แม่อ้อยคิดก็ได้นะคะ อันนี้แค่สงสัยนะคะ แต่เพราะแต่ละคดีนะคะ ลักษณะท่าทางบุคลิกต่างๆ ก็มีส่วนคล้ายกับทางไทยจริงๆเหมือนกัน หรือจะมีใครที่คล้ายกับทางไทยหรือเปล่า อันนี้ต้องลองติดตามอีก 4 ตอนสุดท้ายนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนที่มีข้อสงสัยกันนะคะ ว่าใครคือฆาตกรที่ฆ่าจันจริงๆค่ะ และคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าใครคือฆาตกรที่ฆ่าจันค่ะ เรามาวิเคราะห์ตามเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ อย่าเพิ่งไปดูเรื่องย่อนะคะ ไม่งั้นจะไม่สนุกแล้วก็ไม่ลุ้นตามค่ะ ซึ่งจากเท่าที่ผ่านมาทั้ง 14 ตอนนะคะ ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ถูกฆ่าตายไปจนหมดนะคะ และอย่างตอนล่าสุดกับผู้ที่ต้องสงสัยที่เหลืออยู่ คุณผู้ชมคิดว่าใครคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายค่ะ และสำหรับทางไทยกับผู้กำกับพนานะคะ แม่อ้อยขอตัดออกนะคะ เพราะทั้งสองคนเนี่ยรักจันทั้งคู่ค่ะ แล้วก็จันก็ดูมีความรักแล้วก็ผูกพันกันอย่างดีนะคะ จึงไม่มีเหตุผลที่ทั้งสองคนเนี่ยจะฆ่าจันค่ะ เรามาดูผู้ต้องสงสัยคนแรกค่ะ นายคมค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของผับดังค่ะ แล้วก็เป็นผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งค่ะ ที่เคยมีความสัมพันธ์กับจัน แต่ว่าผล DNA ออกมาล่าสุดค่ะ ว่าคมเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการตายของจัน แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คมก็น่าจะถูกฆาตกรรมอีกเช่นกันค่ะ แต่ยังไงก็รอติดตามชมกันอีก 4 ตอนสุดท้ายแล้วกันนะคะ คนต่อไปค่ะโอลานค่ะ ซึ่งเป็นทนายแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของนายคม ที่เป็นคนที่ทำคดีจากดำให้กลายเป็นขาวได้ และคอยช่วยเหลือเพื่อนปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ และพยายามหลีกเลี่ยงไม่ยุ่งเกี่ยวกับตำรวจ ซึ่งจากเท่าที่วิเคราะห์มานะคะ สองคนนี้น่าจะมีส่วนการรู้เห็น แต่ยังไม่น่าจะใช่คนที่ฆ่าจันจริงๆหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ต้องตามติดกันต่อในละครอีก 4 ตอนสุดท้ายนะคะ ต่อไปค่ะนายพิพัฒน์ค่ะ เป็นพ่อเลี้ยงของจันนะคะ ก็เป็นอีกจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะว่านายพิพัฒน์เนี่ยมีอะไรบางอย่างที่ปกปิดตำรวจอยู่ แต่ยังไม่ได้มีการเฉลยออกมาเท่านั้นเองค่ะ ทั้งสีหน้าแววตาการแสดงออกต่างๆนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยอีกคนที่น่าจะรู้เห็นอะไรบางอย่าง แต่โดยส่วนตัวนะคะแม่อ้อยคิดว่าอาจจะยังไม่ใช่คนที่ฆ่าจันจริงๆค่ะ และจากตัวอย่างตอนต่อไปนะคะ ที่ทางไทยบอกว่าคนที่คุณคิดว่าดีอาจจะไม่ใช่คนดีก็ได้นะคะ หรือจะเป็นหมวดตรีชัยค่ะ ซึ่งแม่อ้อยก็ยังไม่ได้พูดถึงตอนต่อไปนะคะ ว่าหมวดตรีชัยจะเกี่ยวข้องอะไรหรือไม่ แต่เราจะมาตามหาไปพร้อมๆกันนะคะ คือว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยหมวดตรีชัยมักจะสรุปคดีแบบเร่งรัด ไม่พร้อมรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ทำคดีแบบจริงจังนะคะ และก็มีบางฉากบางตอนค่ะ ที่ดูแววตาดูแปลกๆไปในพักหลังนะคะ ก็เป็นอีกคนค่ะที่เราคิดว่าดี แต่อาจจะเป็นอย่างที่ทางไทยบอกหรือไม่ ก็ต้องตามติดกันต่อใน4ตอนสุดท้ายนะคะ คนต่อไปค่ะหลิวค่ะ เป็นบุรุษพยาบาลนะคะ แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นโทรโข่งคู่กับเพื่อนสนิทอย่างแจงประจำดอนหินกาบเลยค่ะ ก็เคยสงสัยเหมือนกันนะคะว่าคดีจะพลิกหรือไม่ ยังไงก็ต้องรอติดตามคำตอบใน4ตอนสุดท้ายแล้วกันค่ะ และอีกคนนึงค่ะ ก็คือหมอดินค่ะ เป็นหมอนิติเวชค่ะ ที่รู้เรื่องราวแต่ละคดีในดอนหินกาบอย่างมากทีเดียวนะคะ แต่ไม่พูดออกมาเท่านั้นเองค่ะ เพราะหมอดินเนี่ยไม่เชื่อหลักการของตำรวจ แต่เชื่อผลของนิติวิทยาศาสตร์ถึงมาเป็นหมอนิติเวชนั่นเองค่ะ ซึ่งพอรู้เรื่องที่สารวัตรว่านรักวางแผนที่จะจับฆาตกรดอกไม้จันทน์ทำให้ทางไทยเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ผิดใจกันอย่างแรงค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวนะคะแม่อ้อยคิดว่าหมอดินเนี่ยไม่น่าจะใช่อย่างแน่นอนค่ะ และคนสุดท้ายค่ะ โดยส่วนตัวนะคะที่แม่อ้อยสงสัยด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเห็นมีในไตเติ้ลค่ะ แต่ยังไม่ปรากฏตัวออกมานะคะ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะออกมาใกล้ๆตอนสุดท้ายนะคะ เราก็มารอลุ้นหาคำตอบกันในอีก4ตอนสุดท้ายนะคะ ว่าคนคนนี้จะเกี่ยวข้องอะไรกับจันนะคะ และนี่ก็เป็นผู้ต้องสงสัยที่เหลือในเรื่องนะคะคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่าใครจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าสิริญญาตัวจริงค่ะ ซึ่งเราก็มาคิดวิเคราะห์เพื่อความบันเทิงแล้วก็ลุ้นไปกับละครนะคะ ยังไงก็เหลืออีกเพียงแค่4ตอนเท่านั้นนะคะ ก็ถึงบทสรุปของละครแล้ว ก็ตามติดลุ้นกันไปกับละครนะคะ คลิปนี้นะคะแม่อ้อยจัดทำขึ้นเพื่ออยากที่จะให้คุณผู้ชมนะคะ มีส่วนร่วมกับการตามหาฆาตกรที่ฆ่าสิริญญาไปกับสารวัตรว่านรักนะคะ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันนะคะ หากมีอะไรขาดตกบกพร่องไปตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ